เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านเป็นห่วงในสังคมปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ขอย้ำเสมอในขณะนี้นั่นก็คือ สภาพความคิดความเชื่อของผู้คน ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องรากฐานของสังคม สภาพความคิดความเชื่อของสังคมเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ถึงชะตากรรมของสังคมไปด้วย ได้เคยเสนอว่าเวลานี้สังคมไทยมีสภาพอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือ ความแพร่หลายของความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์ สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อสังคมมาก จะปล่อยทิ้งให้คลุมเครืออยู่ไม่ได้ แต่เราก็ปล่อยกันมานานแล้ว การพัฒนาสังคมเกี่ยวข้องโดยตรงกับการศึกษา ซึ่งเป็นเรื่องของปัญญา ปัญญานั้นเป็นสิ่งที่มีความชัดเจน ส่วนความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเทพเจ้าและไสยศาสตร์นี่เป็นเรื่องที่พล่ามัว เราจะจมอยู่กับความไม่ชัดเจนและความคลุมเครือกระนั้นหรือจริงอยู่คนเรานั้นจะให้รู้ชัดเจนในทุกเรื่องเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เราได้พยายามแสวงหาความชัดเจนหรือไม่ หรือยอมอยู่ภายใต้อำนาจความคลุมเครือและความพล่ามัวนั้น สิ่งสำคัญคืออย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมีท่าทีที่ชัดเจนต่อเรื่องเหล่านี้ สังคมไทยจะเอาอย่างไรกับเรื่องเหล่านี้ถึงเวลาแล้วที่จะนำมาพูดจาถกเถียงกันให้ชัดเจนมิฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ยจะอยู่ด้วยความพล่ามัวและความคลุมเครือเหล่านี้เรื่อยไป สังคมที่ไม่มีความชัดเจนและพร่ามัวนั้นเนี่ยพัฒนาได้ยาก ฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ถือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อย มันมีความสำคัญอย่างมาก ความเชื่อถือและปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าผีสางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และไสยศาสตร์ อย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ มีสาระสำคัญอย่างเดียวกันนั่นก็คือ การหวังพึ่งอำนาจดลบันดาลของผู้อื่น หรือหวังพึ่งปัจจัยภายนอก การหวังพึ่งความช่วยเหลือของผู้อื่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาคนมีอำนาจ หรือหวังพึ่งอำนาจลี้ลับก็ตามแต่ ก็มีผลทำนองเดียวกันนั่นก็คือทำให้อ่อนแอลง และเพราะนิสัยประมาทแม้แต่ในกรณีที่ควรมีการช่วยเหลือกันตามบทบาทหน้าที่ โดยเฉพาะในสังคมมนุษย์ เช่นผู้ปกครองกับราช ถ้าอำนาจดลบันดาลภายนอกนั้น ให้ความหวังเกี่ยวกับความช่วยเหลือที่คลุมเครือ มีขอบเขตไม่ชัดเจนว่าฝ่ายที่จะช่วยช่วยแค่ไหน และฝ่ายถูกช่วยจะต้องทำเองเท่าใด จะเกิดภาวะรีรีรอรอครึ่งครึ่งกลางกลางจะทำอะไรก็ไม่ทำการช่วยเหลือในกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นโทษมากให้รู้แน่นอนลงไปว่าไม่มีใครช่วยจะดีกว่า คนที่รู้ชัดว่าไม่มีใครช่วย และจะต้องช่วยตนเองอย่างเดียวแน่นอน แม้แต่สิ้นไร้ที่พึ่งก็ดิ้นสุดฤทธิ์เขาจะเข้มแข็งขึ้นมาและก็ก้าวต่อไปได้ ดีกว่าคนที่มิใช่จะยากไร้นักหนา แต่มัวรีรอหันรีหันขวางอยู่กับความหวังที่ไม่ชัดเจน เราพูดกันว่าสังคมไทยเนี่ยนับถือพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ แต่เวลานี้เนี่ยอาจจะต้องถามว่าคนไทยนับถือพุทธศาสนาเป็นหลัก หรือนับถือไสยศาสตร์เป็นหลัก ขยายความอีกหน่อยก็ได้ว่า เวลานี้เนี่ยเรานับถือพุทธศาสนานี่เป็นหลัก และเอาไสยศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนประกอบ หรือว่านับถือไสยศาสตร์เนี่ยเป็นหลัก และเอาพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ถ้าตั้งคำถามอย่างนี้เนี่ยอาจจะมีข้อพิจารณาที่ชัดเจนมากขึ้น ลักษณะอย่างหนึ่งของสังคมไทยที่อยู่ใต้อำนาจความครอบงำของความเชื่อในสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือ นอกจากความพร่ามัวและคลุมเครือแล้วเนี่ยยังมีความหวังลาภลอยจากสิ่งที่เลื่อนลอย คนไทยจำนวนมากเวลานี้หวังลาภลอยจากสิ่งที่เลื่อนลอย โดยเฉพาะจากไสยศาสตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่โผล่โผล่ไม่ชัดเจน จะเอาแน่ลงไปก็ไม่ได้ จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ จะว่ามีก็ไม่เชิง พุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ของสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญนั่นก็คือ การมีท่าทีที่ชัดเจนว่า ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะมีจริงหรือไม่เป็นจริง เราก็จะไม่หวังพึ่ง ศึกษาเพิ่มเติมที่มาได้ที่ธรรมนิพนธ์การศึกษากับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ กราบอนุโมทนาสาธุ